เมื่อเราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่จากนี้ไป ให้ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงต่อหนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ เจ้าขาขวาทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ข้อมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆ ค่อนลูก พอสบายสบาย คล้ายกับตอนที่ เรา ใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตานะจ๊ะ แล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบาน ให้แจ่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจของเรานะให้ว่างว่าง แล้วเราก็รวมใจไปหยุดนิ่งๆ นุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่ง อยู่ในกลางท้องเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา สองนิ้วมือ โดยสมมติว่าเราหยิบเส้นด้ายขึ้นมาสองเส้น นำมาขึงให้ตึง จากสะดือทะลุไปด้านหลังเส้นหนึ่ง จากด้านขวาทะลุไปด้านซ้ายเส้นหนึ่ง ให้เส้นด้ายทั้งสองตัดกันเป็นกากบาท จุดตัดจะเล็กเท่ากับปลายเข็ม เหนือจุดตัดนี้ขึ้นมา สองนิ้วมือ เรียกว่าศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ด ซึ่งเป็นที่เกิดที่ดับที่หลับที่ตื่น และก็เป็นต้นทางไปสู่อายตนะนิพพาน ที่พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลาย ท่านเริ่มหยุดใจของท่าน อยู่ที่ตรงนี้นะจ๊ะ จนกระทั่ง ใจหยุดถูกส่วน ก็เห็นไปตามลำดับ ในสิ่งที่ มีอยู่ในตัว ตั้งแต่เห็นกายในกาย เห็นดวงธรรมในดวงธรรม ไปตามลำดับไปเรื่อยๆ แล้วในสุดก็ได้บรรลุมรรคผลนิพพาน เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะนั้นมรรคผลนิพพานนี้ อยู่ในตัวของเราทุกๆคน จะเข้าถึงได้ต้องหยุดอย่างเดียว ตั้งแต่เบื้องต้น จนกระทั่ง เป็นพระอรหันต์ ไม่ได้ทำอะไรที่ นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะ เราจะต้องจำหลักวิชาตรงนี้เอาไว้ให้ดี ว่าหยุด อย่างเดียวเป็นตัวสำเร็จ ตั้งแต่เบื้องต้น จนกระทั่งเป็นพระอรหันต์ นี่ก็เป็นคำยืนยันคำกล่าวของ พระเดชคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร ผู้ค้นพบ วิชาธรรมกาย ท่านได้ยืนยันอย่างนี้ ว่าผิดจากนี้ไปไม่ใช่ เพราะฉะนั้น เราก็จะต้อง รวมใจมาหยุดนิ่งๆนุ่มๆที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ดตรงนี้นะจ๊ะ จำง่ายๆไว้อยู่บริเวณแถวๆกลางท้อง ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา สองนิ้วมือนะจ๊ะ แต่อย่าถึงกับกังวลเกินไปว่า เราจะมารวมใจหยุดได้ถูกตำแหน่งนี้หรือไม่ ให้เอาว่าประมาณเอา คาดคะเนกะกะเอาอะ อยู่ในบริเวณแถวนี้ไปก่อน เพราะฐานที่เจ็ดนี้จะเห็นได้ต่อเมื่อใจหยุดนิ่งในสนิทสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นแหละ จึงจะเห็นฐานที่เจ็ด แล้วก็เห็นไปตามลำดับ เพราะนั้นคราวนี้เราก็รวมใจมาหยุดนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ตรงนี้นะจ๊ะ และก็นึกถึงบุญทุกบุญ ที่เราทำผ่านมา ตั้งแต่ปฐมชาติที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ เราสร้างบุญบารมีความดีอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเล็กน้อยปานกลางหรือใหญ่ขนาดไหนก็ตาม ให้มารวมเป็นดวงบุญใสๆ ติดอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด กลม รอบตัวเหมือนดวงแก้ว ใส บริสุทธิ์ ประดุจเพชรลูกที่เจรไนแล้ว ไม่มีตำหนิเลย อย่านักใส เหมือนก้อนน้ำแข็งใสใส ใสเหมือนกระจกบ้าง เหมือนน้ำใสๆบ้าง นะจ๊ะ ให้สว่างเหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวัน แต่ว่าใสเย็นเหมือนแสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญ คือไม่แสบตาไม่จ้าตา ให้ตรึกนึกถึงดวงใส เอาใจหยุด อยู่ที่กลางดวงใสๆ อย่างเบาๆ สบายๆ ตรึกนึกถึงดวงใส ใจหยุดอยู่ในกลาง ดวงใสๆ อย่างสบายๆ พร้อมกับประคองใจให้หยุดนิ่ง นุ่ม เบา สบาย ได้บริกรรมภาวนา ในใจ เบาๆว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ให้ดังออกมาจากในกลางท้องของเรา เป็นเสียงคำภาวนาที่ ไม่ได้ใช้กำลังในการภาวนา เป็นเสียงสวดมนต์ในใจที่เราคุ้นเคย ดังออกมา จากกลางท้อง กลางดวงใสๆ เท่าที่เราจะนึกได้นะจ๊ะ ให้สม่ำเสมอ มีสติก็สบายอยู่ที่ตรงเนี้ย ตรึกนึกถึงดวงใส หยุดอยู่ในกลางดวงใสๆ พร้อมกับภาวนา สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ไม่เร็วไม่ช้านักเอาพอดีพอดี จะภาวนากี่ครั้งก็ได้ แต่ว่าทุกครั้งจะต้องตรึกนึกถึงดวงใส ให้ใจหยุดอยู่ในกลาง ดวงใสๆ ประคับประคองใจไปกันอย่างนี้ จนกว่าใจจะหยุดนิ่ง พอใจหยุดนิ่งมันก็จะทิ้งคำภาวนาไปเอง หรือมีอาการ ว่าเรา ไม่อยากจะภาวนาสัมมาอรหังต่อไป อยากหยุดนิ่งเฉยๆ อย่างสบายๆถ้าเกิดความรู้สึกอย่างนี้เราก็ไม่ต้องภาวนาสัมมาอรหังต่อไป แต่ว่าเมื่อใดใจฟุ้งไปคิดเรื่องอื่น เราจึงย้อนกลับมา บริกรรมภาวนาใหม่ สัมมาอรหัง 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 ตรึกนึกถึงดวงใส ใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสๆอย่างสบายสบาย ต้องสบายนะจ๊ะ และก็ผ่อนคลายทุกส่วนร่างกายของเราไปด้วย สัมมาอรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ตรึกนึกถึงดวงใส ใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสใส ประคับประคองใจกันไปอย่างนี้นะจ๊ะ ส่วนใครที่คุ้นเคยกับการนึกถึง ภาพ องค์พระ เราก็จะนึกเป็นองค์พระก็ได้ที่เราคุ้นเคย แล้วก็ประคองใจหยุดนิ่ง ในบริกรรมภาวนา สัมมาอรหัง สัมมาอรหัง หรือใคร ไม่อยากจะนึกเป็นภาพ ดวงใสองค์พระใส พอนึกแล้วเรามึนทิศะ พออดตั้งใจมากไม่ได้ อดเค้นภาพไม่ได้ อยาก จะภาวนาสัมมาอรหังอย่างเดียว ก็ทำได้นะจ๊ะ เราก็ภาวนา สัมมาอรหัง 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 อย่างเนี้ยไปเรื่อยๆจนกว่า ใจจะหยุดนิ่งนะจ๊ะ พอใจหยุดนิ่งมันไม่อยากภาวนาสัมมาอรหังไปเองเนี่ย อยากอยู่เฉยๆเราก็หยุดนิ่งอยู่เฉยๆ ไม่ต้องไปทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้ ส่วนผู้ที่ หยุดได้ในระดับหนึ่งแล้ว ตัวโล่งโปร่งเบาสบายขยาย แล้วก็ปล่อยให้มันเป็นไปอย่างนั้น ไปเรื่อยๆมีแสงสว่างเกิดขึ้นก็เฉยๆมีภาพเกิดขึ้นก็เฉยๆมีอะไรให้ดูเราก็ดูไป ดูไปเรื่อยๆอย่างสบายๆโดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้น ดูไปธรรมดาธรรมดา คล้ายๆกับเราดูทิวทัศน์ อย่างนี้นะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวก็ จะเปลี่ยนแปลงภาพนั้นจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึง ภาพที่ เราต้องการ เช่นเป็นดวงใสๆเป็นกายในกายหรือ เป็นพระธรรมกายในตัวนะจ๊ะ วันนี้เนี่ย นอกจากเราจะมาปฏิบัติธรรมกันไปตามปกติ เรา ยังตั้งใจที่จะมาศึกษา คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อจะนำไปปฏิบัติให้ถูกต้อง โดยผ่านการสอบ เวิร์นเป็ก ในหัวข้อครอบครัวอบอุ่น ซึ่ง เป็นต้นทาง ที่จะทำให้เกิดสันติสุขของโลก เพราะครอบครัวเป็น หน่วยย่อยๆของสังคม บนโลกใบนี้ ถ้ามีความสุขเสียแล้ว ความสุขนี้ก็จะขยาย ออกไป สู่โลกภายนอก ตั้งแต่เพื่อนบ้าน หมู่บ้าน ตำบล อำเภอ จังหวัด ประเทศ ประเทศเพื่อนบ้าน นานาชาติ แล้วก็ไปทั่วโลก นี่เป็นเรื่องเป็นไปได้ สามารถเป็นจริงได้ ถ้าเราให้ความสำคัญกับตรงนี้ โลกยังขาดแคลน ความรู้ตรงนี้ ลูกทุกคน จะต้องเป็นต้นบุญต้นแบบที่ดี สำหรับเพื่อนมนุษย์ ว่าเรามีบุญญาลาภที่ได้ มาเกิดในบุญญาเขต ในร่มเงาของพระพุทธศาสนา มีโอกาสดีกว่าเพื่อนมนุษย์ ก็เราได้ มาศึกษาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก่อนคนอื่นในโลก เรากำลังจะเป็นบุคคลในประวัติศาสตร์ ที่กำลังจะฟื้นฟูศีลธรรมโลก ผ่านวัฒนธรรมชาวพุทธ โดยการปฏิบัติตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นช่วงเช้านี้เนี่ยให้รักษาใจให้ใสๆ แล้วก็ให้ใสทั้งวันเลย โดยความสุขสนุกสนานบุญบันเทิง เพราะเราจะมีชีวิตอยู่ในโลกนี้เนี่ยมันไม่นานเท่าไหร่ ความตายไม่มีนิมิตหมาย เราจะต้องใช้ทุกอนุวินาทีให้เป็นไปเพื่อ การแสวงหาความรู้ความบริสุทธิ์ ความสุขภายใน เป็นต้น ให้ได้ทุกวันทุกคืนทุกอนุวินาที เพราะฉะนั้นเช้านี้อากาศกำลังสดชื่น เหมาะสมที่ลูกผู้มีบุญทุกคน จะได้ประกอบความเพียร เพื่อให้ บรรลุวัตถุประสงค์ของการมาเกิดเป็นมนุษย์ ก็ให้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติกันให้ดี ประคับประคองใจให้หยุด นิ่งนิ่ง นุ่มนุ่ม เบาเบาสบายสบายอย่างที่ได้แนะนำในเบื้องต้นนี้ ขอให้ลูกทุกคน สมหวังดังใจ ในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ทุกๆคนนะลูกนะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ